ทีมงานย้ายต้นไม้วัดหันทรายครับ <laughs> นำโดยช่างหลอด ตอนนี้ผ่านไปแล้ว
ครึ่งทาง
หกสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ สำหรับต้นนี้ต้น พิกุลครับ เหลืออีกสามสิบเปอร์เซ็นต์สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามัดแล้วนี่ บองแล้วนี่ทำกับยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยอีก ถ้าบองมัดเรียบร้อยตุ่มเรียบร้อยปุ๊บสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ อีกสิบเปอร์เซ็นต์คือ ตัดหักลางครับ แล้วก็ง่าย <laughs> ต้นใหญ่ขนาดนี้ปะเถอะ ต้นทอคาโต้เพิ่นว่า
ที่ไหนเขาทำ
<laughs> ต้นทอคาโต อาจารย์เพื่อว่าต้นทอคาโตองมอนแม่น <laughs>
ห่างอีหลี
โอ้ พอจะรับจ้างได้ไหมครับนี่ฝีมือครับนี่ นี่พ่อได้พ่อได้อบพ่อได้อบผ้าเนี่ย นี่ผ้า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 อบผ้าอบ
ตัวละสามพันครับ
เออตัวละสามพันเนี่ยตัวใหญ่ซ้ำนี่ เว้ยมาคักหลาย
พุดอย่างเดียวเด้
พูดอย่างเดียววะไม่ได้ย้าย
พุดห่อให้
<laughs> ห่อให้ไม่ได้ย้าย
บ่ง่าย
ลมให้ซื้ออืม จัดไป
ฮะเพิ่นบ่ได้ยินหรอบ่
ได้ยินแล้วนี่ไล่สดเนาะ
สามพัน
รถตู้แย่บ่ได้ให้เอารถตู้รถมาตี
บองแล้วเด้อบองแล้วเด้อครับบองแล้วบองแล้วบองแล้ว
ให้
ล่อโคยล่อโคย
อาจารย์บอก
รอแมคโคร
ให้อาจารย์ว่า
บอไทยอยู่ รอล้มครับแมคโครมาเมื่อไหร่ล้มเมื่อนั้นครับอาจารย์อาจารย์อำเภอว่าลงมือนี้เลยประท่าน จัดไปอย่าให้เสีย ลงก็ลงวันนี้วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ตุลาหกหกเอาลงก็ลง
เออเป็นแล้วเป็นอะไรเออคือแล้วคือแล้ว
ปลูกกับปลูกมื้อนี้แล้ว นี่มืออาชีพเห็นบ่นี่มืออาชีพ
เด้อไผจะปลูกบอกมา
ใครจะปลูกมาใครจะมาซอยปลูก
คิดแน่
ออกมาเลยครับใครจะมาซอยปลูกอยู่วัดหลวงอรัญ
ตั้งใหญ่มา